รู้ยังเยียวยาเกษตรกรธกส.พร้อมจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรที่แจ้งเลขบัญชีใหม่แล้วสวัสดีค่ะท่านผู้ฟังผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะคะธกส.เผยเตรียมโอนเงินเยียวยา 5,000 บาทให้เกษตรกรที่แจ้งบัญชีใหม่ดีเดย์ 8 กรกฎาคมนะคะตรวจสอบสิทธิ์ที่ www.เยียวยาเกษตรกร.com นะคะความคืบหน้าเยียวยาเกษตรกรที่ยังอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะทั้งกลุ่มที่ตกหล่นแล้วก็กลุ่มอุทธรณ์แล้วก็กลุ่ม รายชื่อที่ยังไม่ได้โอนนะคะ ล่าสุดนะคะนายกษัตริย์งนรวงนะคะรองผู้จัดการธนาคารธกส.นะคะก็เปิดเผยว่าในวันที่ 8 กรกฎาคมนี้นะคะก็จะมีการโอนเงินเพิ่มเติมให้แก่เกษตรกรที่แจ้งหมายเลขบัญชีมาใหม่นะคะรวมถึงที่ผ่านการตรวจสอบทั้งสถานะและการพิจารณาของคณะกรรมการพิจารณาการอุทธรณ์ของกระทรวงเกษตรแล้วนะคะทั้งนี้ยังมีรายชื่อที่ธกส.ยังไม่สามารถโอนเงินให้อีกนะคะประมาณ 121,394 รายนะคะเนื่องจากเกษตรกรยังไม่ได้แจ้ง เลขที่บัญชีรับโอนเงินนะคะ ชื่อบัญชีไม่ตรงกับ ชื่อผู้รับสิทธิ์นะคะแล้วก็บัญชีถูกอายัดและบัญชีไม่เคลื่อนไหวนะคะซึ่งเกษตรกรสามารถตรวจสอบสิทธิ์นะคะในการโอนเงินได้ที่ www.เยียวยาเกษตรกร.com นะคะตลอด 24 ชั่วโมงนะคะหรือตรวจสอบผ่านแอปพลิเคชันธกส. A-Mobile นะคะหรือผ่านบริการ SMS Alert นะคะการแจ้งเตือนผ่าน SMS สามารถสมัครใช้บริการได้ที่สาขานะคะ ส่วนกลุ่มอุทธรณ์นะคะซึ่งก่อนหน้านี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ตรวจสอบจำนวนผู้อุทธรณ์ 192,512 รายนะคะกระทรวงเกษตรได้ตรวจสอบข้อมูลที่ซ้ำซ้อนของผู้อุทธรณ์แล้วพบว่าคงเหลือจำนวน 189,663 รายนะคะวงเล็บข้อมูลณวันที่ 29 มิถุนายน 63 โดยไม่ซ้ำเลขบัตรประชาชนซึ่งได้จำแนกสถานะของผลการอุทธรณ์ออกเป็น 3 กลุ่มนั้นหากแต่เมื่อวันนี้นะคะวันที่ 5 กรกฎาคม 63 นายอนันต์สุวรรณรัตน์ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ออกมาเปิดเผยว่าคณะกรรมการพิจารณาการอุทธรณ์เงินเยียวยาเกษตรกรได้เร่งพิจารณาข้ออุทธรณ์ของเกษตรกร ที่มีประมาณ 190,000 รายนะคะก็ปรากฏว่าหลังจากตรวจสอบรายชื่อเกษตรกรพบว่ามีเกษตรกรเข้าหลักเกณฑ์ก็ 73,975 รายนะคะซึ่งได้ส่งรายชื่อให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะคะได้โอนเงินเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนที่ไม่เข้าหลักนะคะก็ 105,404 รายนะคะเป็นผู้ได้รับสิทธิ์เยียวยาไปแล้วนะคะดังนั้นคงเหลือ เยียวยาเกษตรกรที่รอผลการพิจารณา 10,284 รายนะคะคาดว่าจะดำเนินการเสร็จสิ้นนะคะภายในวันที่ 10 กรกฎาคมนี้นะคะสำหรับการจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรงวดที่ 3 ทางธกส.จะโอนเงินให้ตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคม 63 นี้นะคะขณะที่ธกส.ได้จัดทำตารางโอนเงินเยียวยาเกษตรกรทั้ง 3 กลุ่มนะคะมีรายละเอียดดังนี้นะคะวันที่ 15 กรกฎาคม 63 ก็โอนเข้าบัญชีเกษตรกรประมาณ 1 ล้านรายนะคะวันที่ 16 กรกฎาคม 63 ก็ 1 ล้านรายนะคะ 17 1 ล้านรายนะคะวันที่ 18 กรกฎาคม 63 ก็ 1 ล้านรายนะคะ19 ก็ประมาณ 1 ล้านราย 20 ก็ 1 ล้านรายนะคะ 21 ก็ 1 ล้านรายนะคะ22 กรกฎาคมนี้ก็ประมาณ 0.596 ล้านรายนะคะท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะทุกๆท่านที่รับฟังรับชมข่าวสารนะคะชอบกดไลค์แชร์กดแชร์นะคะฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ